โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ มินิเกมอ่า มินิเกมอะไรปะ มันเซตไม่ได้มินิเกมอ่า Survival Game หรือว่า Hunger Game นะผมตอนนี้มีคนเจ็ดคน <laughs> ตอนนี้ดึกแล้วเออ เออเขาคนเด็กๆเขาอยากออกกล้องนะอ่าออกออกทุกคนออกทุกคนครับผม โอเคเดี๋ยวรอเวลานะครับผม <laughs> แอสรอ เออโอเคเดี๋ยวอีกสิบวินะ ใครเห็นต้องตะลึง โอเคครับอีกสิบวิ เราไม่เลือกสายนะผมไปเลย เขาบอกว่ามีคนจะอยู่ทีมนะฮะ ลืมใส่กางเกง อุ้ยดาบเพชร เสร็จตรูเสร็จตรู เสร็จตรูใครมึงโยนยาไว้เหี้ยไอ้สัสเอ้ย อาหารก็ไม่มีให้กินเนี่ยไปแล้วครับผมตอนนี้ณจุดนี้นะ โอเคครับเรามีทีมหนึ่งคนนะฮะแต่ตอนนี้นะผมเดี๋ยว ทีมมันทีมกี่คนวะ <laughs> เขาว่าทีมแอดเอาไม่เห็น เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยกูแตกก่อน <laughs> กูแตกก่อนเพื่อน <laughs> โอ้โหไปก่อนเพื่อนนะทีมผมก็ตามมาติดๆนะผมตอนนี้เหลือ player อยู่ห้าคนนะ <laughs> เออโอเคเดี๋ยวไปดู player คนอื่นกันดีกว่านะครับผม ดูใครดีวะ ไปดูห้าไปดู เค ไฟ คิกนะครับผม เค ไฟ คิกเขาจะทำยังไง ตอนนี้มีเอ่อผู้เล่นตรงนี้หนึ่งคนนะฮะผมเห็นแป๊บๆตรง mini minimap อ่า ไปแล้วผมเขาชุด อ่า ใส่ชุดทองนะฮะแล้วก็ใส่ รองเท้าเหล็กนะผมไปแล้วตอนนี้น่าจะเจอนะฮะ ถ้าเจอต้องต้องทำไงครับเจอ เจอต้องทำไงครับเจอเจอ เขาไม่ฆ่านะครับ อือหือ ทำไมเขาเป็นคนอย่างนี้เขาไม่ฆ่านะครับ รู้สึกว่าเขาจะเป็นทีมนะผมเขาไม่ฆ่า <laughs> เล่นอีกรอบหน้า <laughs> โอเค ไป ไปดูใครดีวะ มันเหลือ player อยู่ไม่เยอะนะ เออดกตกลงมาครับผม ไงเลือด อื้อหือเหลือสี่นะฮะ แล้วก็เจอโจทย์นะ เขาวิ่งไปว่าไง อืมเลือดนี่ต่างกันนะ อื้อหือโดนยิงครับ เหลือสองครับ โดนยิงอีกนัดนึง นี่ถือกับเดสมอลเล่นะครับผม โดนตี เอาไม่เขาไม่ตีนะฮะ เขา เขาเป็นอะไรถึงไม่ตีครับผม โอ้โห เรียบร้อยนะฮะ แตกครับ เหลือ player อยู่สี่เหลือเหลือ player อยู่สี่คนนะฮะ ตอนนี้ เดี๋ยว เหลือ อืม เยอะเลย ไปดู My Life กันดีกว่าครับ My Life My Life ตอนนี้อยู่ตรงแถวๆจุดเกิดนะฮะ แล้วก็เขากำลังหาของเพื่อทำการ อื้อหือเหลือ player อยู่สามคนนะฮะ deathmatch จะเริ่มในอีกสามสิบวินาทีนะครับผม deathmatch จะเริ่มในอีกสามสิบวินาทีนะฮะ รอรอรอนะฮะ รออีกสิบห้าวินาที deathmatch จะเริ่มนะครับผม My Life ครับ My Life แตกไปแล้วนะฮะ ตอนนี้เหลืออยู่สองคนนะครับผม อืม เคไฟคิกครับ เคไฟคิกเขาจะทำยังไงดี ผมเคลียร์ดีกว่า <laughs> เขาเขาหิวหิวแล้วหิวแล้วตอนนี้ <laughs> โยนโยนยาใส่ตัวเอง <laughs> ผมโยนยาใส่ตัวเองนะครับผม ผมนี่อึ้งไปเลย โอ้โห แตกแล้วนะ ในคนชนะเป็นที่เรียบร้อย เป็นการผิดพลาดนะ <laughs> โยนยาใส่ตัวเองนะผม โอ้โห โอเคเราไปเริ่ม เอส จี หน้า เอาเป็น G เอส จี หก แล้วกันฮะ คนมันจะเล่นได้ไหม อืม โอเค มาเยอะเลย คิปเปอร์อะไรเนี่ย อดสุดหลอกเลยนะ <laughs> เออ อีกสิบเจ็ดวินะฮะ ตอนนี้ สิบห้า โอเค คิปเปอร์มันอะไรครับหนามกูข้างหลังไว้เฮีย อืม คนนี้น้อยนิดนะฮะ ทีมแอด ทำไมทีมกูเยอะจังวะ ไปฮะ อืม กูได้แต่ของกูนี่ได้ แต่ว่า กากๆทั้งนั้นนะฮะ อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมาตีกูนะ กูไม่มีอาวุธ เออ กูมีละ เดี๋ยวผมดื่มยาก่อนนะ โดบต้องโดบต้องโดบยาก่อน ทีมผมตอนนี้มีสองคนนะฮะ เดี๋ยวเรารอ รอกัน รอกัน รู้สึกว่ามันจะบวกกันละทางนู้น โห ตอนนี้คนนี้มันบวก บวกกันนะฮะ โอ้ย ตีเร็ว ตีเร็วเหรอ โอ้ ยังไม่ทำได้ตีอะไรเลย รู้สึกว่ากูนี่จะกากนะ ผมเล่นกากไปก็ต้องขออภัยด้วยนะผม <laughs> เออ ผมนี่เล่นกากมาก รอ เดี๋ยวรอรอบหน้าดีกว่า อืม เสียงรีโหลดนะฮะ ตัวนี้ หาแอปอยู่ <laughs> ผมนี่ตายโอ้โหโดนตีไกลอ่ะ เหมือนใช้โปรเลยอ่ะ กูว่าไม่ใช่ไหม กูว่ากูแม่งกูกากเองดีกว่านะ ตอนนี้คนอยู่ที่แปด แปดสิบเจ็ดคนเอง ไม่เยอะนะฮะ อุ้ย โอเคไปดู อืม มันกับคนคนเดิมเลย โอเคครับ ไป รู้สึกว่าจะแหลกเนี่ย เน็ตกูไปเองนะผมหรือว่า เป็นกับ เป็นกับเซิร์ฟไหม ผมไม่รู้ เออ ตอนนี้ก็รอนะฮะ รอให้ผู้เล่นหากันเจอนะครับผม เหลือผู้เล่นอยู่สี่คนนะฮะ ตอนนี้ รู้ รู้สึกว่าจะหากันไม่เจอ อืม ไปดูคนอื่นกันดีกว่า เฮ้ยรู้สึกว่าจะเจอคนนะ ใครอยู่ข้างล่าง อะไรวะ My Life ครับผม My Life My Life โดนนะฮะ อืมเหลือสามคนนะผมสามต่อสามนะ เดธแมทอีกสามสิบวินะครับผมตอนนี้รอเดธแมทอีกสามสิบวินะครับ เดธแมทอีกสามสิบวิเหลือสองคนนะฮะ โอเคเริ่มแมทเริ่มนะครับผมเดี๋ยวรออีก ไม่กี่วิเดี๋ยวเดธแมทก็จะ เริ่มนะฮะ อืมวันนี้ไล่บวกกันแล้วนะตอนนี้ โยนยาครับผม โยนยาโยนยา ที เอ็น ที ครับคนคนนึงเตรียม ที เอ็น ที นะครับผมดื่มยาเอาอ่อยกันแล้วครับ ที เอ็น ที ระเบิดปึ้ม อือหือ ระเบิดใส่ตัวเองตายนะผมนี่อึ้งไปเลยนะครับผม <laughs> ตายนะครับจบนะครับเรียบร้อย กูนี่ยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยกูตายก่อนเพื่อนเลยสัตว์เอ้ย เอส จี ไหนดีวะ เดี๋ยวผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะผมผมมา อัดคลิปคนเล่นโหดเฉยๆผมไม่โหดนะแม่งคนเล่นโหดกว่ากูนะครับผมไปละเขียนมาคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผมสนุกสนุกสนานดี สนุกสนานตรงไหนวะ <laughs> โอเคครับถ่ายขำๆเล่นๆเฉยๆนะครับผมก็เป็นมินิเกม Survival Game นะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ เอ็ม ซี Discord mc-developcraft นะครับผม Develop Craft Network นะครับผมก็เข้ามาจอยกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ